ครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึงปัจจัยภายนอกนะที่มีผลต่อปัจจัยภายในนะครับ ปัจจัยภายในเราก็มีอยู่ 2 ตัวนะครับ เราดูเรื่องโมเดล business เรา แล้วก็ดูความสามารถในการบริหารของเรานะ ทีนี้นะเราเห็นภาพแล้วว่าสถานการณ์ภายนอกนะครับนะที่มันส่งผลต่อ demand นะต่อการเปลี่ยนไปของลูกค้าคู่ค้าหรือคู่แข่งอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเหมือนแผ่นดินไหวนะครับนะที่ทุกคนต้องพยายามหาจุดยืนที่สมดุลของตัวเองนะ ทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของเทรนด์นะเทรนด์เป็นเหมือนกับคลื่นนะครับ กระแสคลื่นที่มันมา ถ้าเราจับเทรนด์ได้เนี่ยนะครับ เราก็จับกระแสของการที่มันจะเติบโตได้นะครับ เวลาที่เราจะปรับในเรื่องของโมเดล business เนี่ยไปให้เข้ากับเทรนด์เนี่ยนะครับ เราก็จะมองว่ามันมีเทรนด์อะไรบ้างนะครับ แน่นอนเทรนด์ตัวแรกๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของเราเรียกว่าเรากำลังเข้าสู่นะสังคมของผู้สูงอายุละนั่นคือมีผู้สูงอายุจำนวนมากนะครับเพราะนั้นเทรนด์ของตัวนี้คือผู้สูงอายุ แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทรนด์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรืออะไรพวกนี้นะครับเนาะหรือเราอยู่ในเทรนด์ที่เราเรียกว่า Digital Transformation ละนะครับ คือทุกคนต้องปรับตัวเกี่ยวกับดิจิทัลนะ เพราะนั้นเราก็เอาสิ่งทั้ง 3 สิ่งนี้นะครับ มาออกแบบเรื่อง Business Model นะ ทีนี้เราไปดูนิดหนึ่งครับว่า Business Model ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ประมาณสักกี่กลุ่มกี่รูปแบบเนาะนะครับ Business Model ในปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราได้ยินกันเนาะไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือเป็น Business เรื่องแพลตฟอร์มนะเราก็จะได้ยินมากขึ้นละนะครับนะก็คือการจับทุกๆปาร์ตี้เนี่ยมาใช้อยู่ในแพลตฟอร์มเดียวกัน เพราะนั้นตัวกลางที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยใน supply chain เนี่ยมันจะถูกกระเด็นออกมา หรือมันจะถูกบังคับให้เราต้องไปใช้นะครับแพลตฟอร์มนะหรือการไปเป็นแบบสตาร์ทอัพไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวก Grab พวก Line พวกอะไรพวกนี้นะครับอยู่ในข่ายที่เราเรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพทั้งสิ้นนะหรือเราจะใช้วิธีการ transformation นะครับปรับเรื่องของโมเดลธุรกิจเราไปเรื่อยๆนะครับ แต่ยังอยู่ใน base เดิมเนาะแล้วก็เปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับหรือการทำ diversify ก็คือการแตกโมเดลแตก business unit ใหม่ๆเนาะออกให้มันย่อยๆๆๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นเราก็นะหรือออกแบบธุรกิจสำหรับการขายเลยนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นเราเรียกว่าหมากเด็ดที่สุดละที่คนไทยเราไม่ค่อยคิดนะครับ เช่นการทำ M&A หรือการควบรวมกิจการเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่การสร้างเราเรียก value ของธุรกิจนะ หรือเราเรียกว่ามูลค่าธุรกิจละนะส่วนใหญ่เราก็มักได้ยินบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์อะไรพวกนี้แต่จริงๆ นอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็มีการซื้อขายแล้วก็ควบรวมกิจการกันอยู่นะครับ ยิ่งสภาวะปัจจุบันเนี่ยนะครับ ยิ่งที่ทุกคนต้องการลดต้นทุนเนี่ยการควบรวมกิจการก็จะมีสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะทำ Business Model เนี่ยมันต้องเคลียร์กันใหม่หมดเลย เราต้องคุยกันใหม่หมดนะครับทาง value proposition เพราะว่าทางฝั่งของลูกค้าเองก็มีส่วนในการตัดสินใจสูง คู่แข่งนะครับ ทางฝั่งเราเนี่ยจะต้องเคลียร์เรื่อง value proposition นะครับ หรือคุณค่าที่เราต้องส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยใหม่หมดนะ เคลียร์เรื่อง activity เคลียร์เรื่องระบบของการบันทึกบัญชีมาตรฐานทางบัญชี พวกนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ หรือโครงสร้างของรายได้ที่มาของรายได้ โครงสร้างต้นทุนนะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องมามองดูทั้งหมดเลยนะครับ หรือรวมถึงการแสวงหา partnership หรือหุ้นส่วนธุรกิจใหม่ๆนะ รวมถึงการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับทุกๆปาร์ตี้ที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคู่ค้า หรือแม้กระทั่งการดึงคู่แข่งมาเป็นพันธมิตรซัพพลายเออร์นะครับ มันจะมีการควบรวมกิจการกันนะครับ อย่างมากที่สุดละนะครับ อันนี้มันต้องมาเคลียร์กันใหม่นะครับ ทีนี้อ่ะเราเห็นภาพแล้วนะครับว่าเรื่อง Business Model นะเรากำลังอยู่ในเรื่องของ internal นะครับนะเรื่อง Business Model เราเคลียร์ละนะครับ ว่าอ๋อเรามีแนวทางที่จะต้องทำงานแบบนี้เนาะทีนี้เรามาดูเรื่อง management นิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือสถานการณ์นะครับที่เราปรับในรูปแบบของธุรกิจ ทีนี้ management เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ เราจะเห็น competency แล้วก็ ability นะศัพท์ตัวนี้เป็นศัพท์ที่สำคัญมากนะ แต่ทีนี้ให้เราได้เห็นภาพว่านะครับ เวลาที่จะใช้ศัพท์คำนี้ก็คือมันแปลว่าความสามารถเหมือนกันแหละนะเพราะ ability เนี่ยมันเป็นความสามารถที่เรามีนะครับ และความสามารถที่เรามีเนี่ย ความสามารถที่เราเอาไปใช้กับงานนะครับ นะเรามีเพียงพอที่จะเอาไปใช้งานไหมในลักษณะงานเนี่ยเราเรียก competency นะ แน่นอนที่สุดนะครับ เวลาที่เราจะปรับตัวอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมี gap นะครับ competency gap เนี่ย เราไม่มีทางที่จะตามมันทันหรอกในช่วงเวลาหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของคน คนไม่มีทางตามทัน นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆ เข้ามาช่วยเนี่ยเราไม่มีทางทันเลยครับ เพราะฉะนั้นคนจะเผชิญปัญหาสองด้าน หนึ่งปัญหาต่อสถานการณ์เดิมที่ต้องปรับ สองคนจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ต่างๆนะเพราะฉะนั้นคนจะอยู่ในช่วงที่ได้รับความกดดันมากที่สุด นะครับ เนาะให้เราเห็นภาพนะไหนต้องเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรมไหนจะต้องนำ เรื่องที่เรียนรู้กับโปรแกรมเนี่ยไปใช้งานนะครับกับสถานการณ์ภายนอกนะ เพราะนั้นไม่มีทางนะครับที่คนเนี่ย นะจะทำได้ด้วยตัวของตัวเอง นอกจากใช้โปรแกรมเสร็จเนี่ยนะครับแล้วคนไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ทันหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นคนจะต้องพึ่งพา ability แล้วก็ competency ที่เป็น alliance เกิดหรือพันธมิตรธุรกิจนะ มาช่วยนะครับในการดำรงอยู่ นอกจากการทำ M&A แล้วเนี่ยเพื่อลดต้นทุนต่อหน่วยลงเนี่ย นะครับ แล้วความสามารถอื่นๆเนี่ยที่เราพัฒนาไม่ทันเนี่ยนะครับ เราก็ต้องพึ่งพาในเรื่องของพันธมิตรธุรกิจ แน่นอน นะครับ ให้เราเห็นภาพก่อนเนาะ ว่า internal กับ external กับสถานการณ์ภายนอกที่เกิดขึ้น นะครับ เราควรจะปรับตัวยังไงนะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันใน EP หน้านะครับ